อ่ะสวัสดีครับ เอฟ ซี พอต้องเรียคนเดิมเนาะครับเนาะเอามือนี้พอต้องเรียคนเดิมมาตาม ต่อหมอง ต่อลุงทีมาไต่กบไต่เขียด ลุงหลงเมืองทิพย์นะครับเนาะมาหลงเมืองทิพย์มาไต่กบไต่เขียดหายมาสองมือ งวดที่แล้วก็ให้เขาเนาะครับเนาะ เดี๋ยวผมสิพาตามไปเบิ้ง นี่มากับหนุ่มอามกับหนุ่มอำพล ไปครับเดี๋ยวไปเบิ้งพร้อมพอต้องเรีย ครับคู่ใจหนุ่มอาม หนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้าเอาเลยเกิดขึ้นเลยนะครับนะ ไป ไปเบิ้งกันนะ ผู้ละมองเพิ่นนอน ไปเบิ้งมองเพิ่นนอนเสียชีวิตเด้อครับนะ โอ้บ่แม่นมองเพิ่นมานอนแล้วก็เพิ่นเออ เพิ่นมาพอคน อยู่เดี๋ยว ไปเบิ้ง สิพาไปเบิ้งอยู่กระท่อมอยู่เถียงนะครับเนาะ ไปห้องแลเจอถี่บ่เด้อครับ
ไหม
อา
เขาขุดคลองไหมมันมาหันเรือกูนี่เนาะมันตื่น
ครับ
พอที่น้ำมันไหลพอเพิ่นเลยว่า เอาเอาเอาเพิ่นไปเอาน้ำมาสัง
ครับ
ตอนแรกเพิ่นจะใส่ฟ้ากระแตไหม
อืมๆ
ใส่ใส่ทางราง
ครับ
ไปหอเฮียนพอเราฝันว่า มีเฮียสวงลำบักเงี้ยเลยเราอ่ะ
เฮียสวง
อืมเฮียสวงลำบักเงี้ยเลยบัดที่มาหอดมันมาหอดซื้อซื้อตอนล่าหมองเขาเฮ็ดไว้ซื้อนี่แหละ
อืม ครับ อืม
อ๋อหมองคลองนี่
เมืองคลองนี่
หม้องคลองนี่
เออบัดที่นี่มันมันมันไปบ่ได้เรียมันไปบ่ได้
อ๋อผู้เพิ่นเพิ่นเพิ่นสิอยู่แต่น้อย อยู่นี่แต่น้อย
โอ
อืม
้
ไปบ่ได้บัดที่มันสิกลับขึ้นก็กลับขึ้นบ่ได้คือเรียมันยาวไหม
ครับ อืม
บัดที่นี่ตื่นเช้าขึ้นมาพอแล้วมามางออกจะเช้าเลย
ครับ
มันตันทาง
โอ้ มันตันทางเพิ่น
ตันทางเที่ยวเพิ่น
โอ้ ตันทางเที่ยวเพิ่น
อืม
แต่ก่อนหมู่นี้มันมันเป็นทางเกียนเด้
โอ้
อ๋อคือจากแต่ก่อนเป็นทางเกวียนกลายเป็นคลองน้ำแล้วซุมื้อนี่
แมน แมนครับ
โอ้เป็นทางเดินของคนโบราณโบราณที่
อืม
โอ
แมน
เพิ่นใส่สัญจ้ร
เออใส่สัญจร
อืมทางเกวียน
มีมีมีแท้ล่ะแต่เดี๋ยวสิให้เว้าให้ออกข่าวเลย
คือคือหมายความว่าทางเส้นนี้จริงมันมันมันเป็นทางเกียนเก่า
ครับ
บัดนี้ก็แท่หน้าเหมือนผมอยู่พุ่นเด้
อืม
อยู่ตีนฟังคว้างพุ่นเด้
อืมครับครับ
ทางพี่ก็อยู่ตุนฟังคว้างทางพุ่นเด้
ครับ
บัดนี้เขามาเต็ดคว้างที่แรกเขามาฮอดบัดที่นี่เขาว่าเขาสิเฮ็ดคว้าง ปฏิรูปที่ดินกรุงกุลาหมายความว่าน้ำมันท่วม
น้ำมันท่วม
อืม
น้ำมันท่วมแล้วบัดที่บ่มีหม่องเป้งออก
ครับ
พอฮอดเดือนเก้าสิบนี่พายุมันเข้าเป็นบ่ล่ะพุ่นมันน้ำมาทางพุ่นทางสาสี่เหลี่ยม
ครับ
ทางพุ่นอยู่พุ่นหัว
อืม
มันสิดูดมาหาเฮาเลยไปพุ่นที่ฮอดบ้านกู้พุ่นบัดที่นี่
อืม ครับอ๋อ
ทัวมาถึงบกกันยวงพุ่นละเดือนบุญข้าวสากเดือนสิบ
ครับผม อืม
แล้วปีก็ดำหน้าบ่ทันแล้วก็ขึ้นบ้านก่อนขันน้ำลงก็จังไดบ่บ่มาใหม่
ครับ
มาดำใหม่รอบสองจังซี่
อืม ครับผม
พอดีเขาไปเฮ็ดคลองนี่ล่ะ พอคุยคลองเทื่อแรกปึ๊บบัดที่นี่
กลางนาเลย เออบัดทีนี้
อืม
ก็บ่ได้บอกเล่าเพิ่นหรือจั่งใดนี่ล่ะ
ครับ
พ่อแม่นี่ก็สิบ่ได้บอกเพิ่นว่าเป็นลูกไผ่หลานนางมาอยู่นำเพิ่นสิว่าจั่งซี้ พอนอนจั่งใดฝันเห็นเลยล่ะ
อืม
เห็นคนแปดศอกนี่ล่ะสิ
อืม
ว้าย
แปดศอกอยู่ดอกเพราะว่ายืนยืนนี่เห็นแต่ขานี่เพราะว่าท่วมเถียงไปแล้ว
คือว่าไง โซนโซนแถวเราหมดเลย เจอคน คนแปดศอกอยู่ ต หม้องเนี้ย
หลายบ่
นี่นี่ก็บ่ฮู้บ่เห็นผู้เดียว
อืม
เห็นผู้เดียวอืม
จ้ะอันนี้เห็นผู้เดียวฉันเห็นเองเด้นี่
ผู้เดียวเลยยืนทุ
ครับ
ฉันเห็นเองที่อยู่เถียงอยู่หั่นอยู่กลางนาแต่ก่อน
อืม
อืม
เถียงมันก็ใหญ่เนาะ
ครับ
บัดทีนี้ก็ฝันฝันจั่งใดข้อยยืนท่วมเถียงเลย
อื
อืม
ขานี่บักใหญ่ส่ำพี้ล่ะขาขาใหญ่แล้วก็
ม ยืนถ่วมเถียง
นุ่งเกงขาสั้นสีดำแต่บ่เห็นตัวคนเห็นแต่ขา
อื
เห็นแต่ขายืนท่วมเถียงเลย
ม
เห็นแต่ขาอยู่พักจั่งซี้
อืม สูงโพดเฮาเลยบ่เห็นเนาะ
สูงเกิน บ่เห็น เห็นแต่
ครับ
อืม
ขากับเห็นกางเกงขาสั้นสีดำ
ครับ
เออบัดทีนี้ตื่นขึ้นมาก็เป็นอาการบ่ดีท้องเสียบัดนี้ผู้แม่มาก็เลยบอกแม่ว่าฝันเห็นคนใหญ่มายืนท่วมเถียงอยู่มาบ่ว่าหยังแต่ว่าเหลียวไปเห็นเพิ่นก็เลยมาเว้ายายพ่อเฒ่านี่ล่ะว่าลูกหลานหลานนางมาอยู่อย่าตื่นอย่าท้วงลูกไผหลานนางมาอยู่ใหม่ยายพ่อเฒ่าก็ให้ส่วงให้เซาซะเพิ่นก็ว่าไปเนาะท้องเสียนี่
อืม
อืม
อยู่ซื่อๆท้องเสียก็เลยเซาไปเออนี่ประวัติที่ที่มาเห็นบาที่นี่แต่ก่อนมันจ้างคนดำนาเนาะแต่ก่อนเราเราจ้างคน
อืม
สมัยนั้นจ้างคนดำนา
จ้างคนดำนา
มือละเท่าไหร่มือละสิบห้าบาท
มื้อละ
สามหมื่นร้อย
สามมื้อร้อย
สามมือร้อยครับสมัยนั้นอืม
จ้า
นอนน้ำ
บาดที่นี่
นอนกินกับ
คนคนมาดำนาประมาณจักคนเฒ่ายี่สิบสามสิบหรือเปล่าเออในนี่ล่ะ
ครับ
มาดำดำนานี่ล่ะนาเก่านี่ล่ะ
อืม
พอมาดำแล้วแล้วคลองมันก็น้ำเต็มคลองเนาะแต่กี้คลองบ่ใหญ่ปานนี้คลองน้อยกว่านี้แต่ก่อนน้ำมันก็เต็มคลองมันก็น่าเล่นมันก็บ่มีหญ้ามีหยังบัดทีนี้คนดำนาก็เลยรถรถสิมารับคนดำนากลับบ้านนี่รถเขาเสียเขาเลยบ่ได้มารับมันก็เลยเกินเป็นเวลาเป็น
ครับ
ก็กลายเป็นคำ
เป็นทุ่มเป็นค่ำเป็น้มืดบัดนี้หมู่นี่ก็เลยพากันเล่นน้
โอ
อาบน้ำตัว
ำอาบน้ำม่วนกันเดะบัดนี้
คำครับอืมสมัยนั้น
สมัยนั้นม่วนกันนำคลองนี่ล่ะคลองเส้นนี้ล่ะ
อืม
มันมันมันหัวความมันแปลน
พอม่วนกันบึ้มบั่มบึ้มบั่มเพิ่นหัวเพิ่นม่วนกันนั่นล่ะ
อืมอืม
บาดนี้แสงไฟขึ้นนี่ซะติบัดทีนี้
อืมเสียง
อืม
อ่า
ไฟ
แสงไฟหลอดไฟเรานี่ล่ะคือหลอดไฟนีออนเนี่ยแต่ว่าใหญ่กว่าหลอดไฟนีออน
อืม ครับ
จู๊ดขึ้นทางเทิง
โอ
เห็นแสงนะ
เห็นเล้ยเอิ้นกันเบิ่งหมดเขาเจ้าก็ย้านบัดทีนี้
อืม
นวลบักเฟื่อยเลยที
จ้ะโนนผักเพีย
นวลบักเพีย
บ้าน
โนน
โนนผัก
มันถูกจ้ะ
โนนผักเพีย
เพีย
นวลผักอืม
โนนผักเพีย
นะครับ
นวลผักเพีย
ไม่ใช่โนนผักเปีย
กะ ที่อันนี้คือเล่าความประวัติความเป็นมาที่เพิ่นเคยเห็นนะครับ
จ้ะ
นวลผักเพีย
จ้ะ
แต่ว่าล่าสุดจุดประสงค์ที่เราจะมาเนี่ยนะครับผมเนาะ
อืม
คือล่าสุดพ่อใหญ่หลงเมืองทิพย์บ้านเฮาเนาะ
จ้ะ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 
ดอยพิมานเนาะ คือเพิ่นได้เสียชีวิตลงเป็นเรื่องจริงเด้เพราะมันเป็นเรื่องนี้เด้เรื่องจริงนะครับได้ยินว่ากระท่อมนี่พร้อม
ครับ
จ้ะจ้ะ
กระท่อมหม้องนี้ล่ะนักวันอันที่เฮานั่งอยู่นี่
อันนี้
มาขนลุกแท้บัดนี้
เห็นเราเราเรามาดังไฟอยู่นี่นี่ห้อยเราดังไฟอยู่นี่
นี่ล่ะ
อ๋อดังไฟอยู่ใกล้ๆอ๋อ
นี่นี่ แม่น
แม่น
โดนฟืนยังยังอยู่ตัวนี้
แม่นโดนฟื้นยังยัง
จ้า
กระท่อมนี่ของหมู่เจ้าแม่นบ่หมู่เจ้าเฮ็ดแม่นบ่โอ
นั่นล่ะ แม่นค่ะ แม่นค่ะ
เอ้า
้
ที่แม่เว้านี่แสดงว่าที่ที่ฝันเห็นคนแปดศอกก็ต้องอยู่นี่ตัวคัน
เฮ็ดได้ เฮ็ดเฮ็ดได้สองปีนี่นะพ่อ
อยู่นี่
แม่
อืม
ก็อยู่ในอ่าวนี่ล่ะจ้ะ
เพิ่นได้เฮ็ดได้สองปีนี่
อยู่ในอ่าวนี่เลย
สองปีนี่ติ
แม่นค่ะ
แม่เพิ่นสองปีนี่
โน่นผักเพียนี่เป็นเป็นโน่น
อืม
เพิ่นเฮ็ดเถียงนามาสองปี
โบราณโบราณเป็นโน่นเก่าแก่
แม่น
จ้า
แสดงว่ามี
มี
มีแท้
มี
ของแท้เลยแม่เรายืนยันบอกได้เต็มปากเต็มคำเพราะว่าแม่เราเห็นกับตา
แม่น แม่น
เห็นแม่เห็นยืนเธอเลืออยู่แม่ก็ย้านเนาะ
มันมันมันเป็นตาเสียกับเสียดิ
แม่นครับ
ครับ
นี่เห็นเห็นกับตาเด้ทุกอย่างหลายอย่างอยู่ถ้า
คือว่านี่สิ ตอนสมัยสมัยนั้นเนาะ
อืม
ถ้าแม่สิเว้า
เฮานอนหน้า
แม่ลองเว้าเออฟังแหน่ที่แม่เห็นมาอยากฟังแล้วล่ะ
จ้ะ
ถือโอกาส
บัดนี้พวกแม่ก็รถรถเขาเสียเขาก็เลยมารับแต่ก่อนมันก็บ่มีโทรศัพท์โทรหากัน
ครับ
เออ ประสานกันบ่ได้กับรถที่สิมารับคนงานกลับบ้าน
อืม
บัดนี้มันก็ค่ำเขาก็เล่นน้ำพอเล่นน้ำไฟก็ขึ้นจากยามพ่อเฒ่านี่
อืม
เออขึ้นจากโพนผักเพียนี่
ครับ
ขึ้นส่ำหลอดไฟ
นี่อ่อนเฮาเลย
ใหญ่เติบนีออนล่ะแต่ว่าใหญ่
ใหญ่กว่าหน่อยหนึ่ง
ใหญ่ใหญ่เลาใหญ่กว่านั้นเพราะมันก็แกล้งแรงแหม
อืม ครับ
มันก็ถูขึ้นไปเทิงเทิงฟ้าเลยล่ะเทิงฟ้าเลยมันก็
อัน
อืม
จู๊ดมาคนก็เล่นเต็มนี่เห็นบ่
โอ
อัน
มันก็จู๊ดมาเ
้
อันอันอันผู้จังหนึ่ง
ขาก็เห็นนำกันเบิดบ่แม่นเห็นแต่แต่แม่
เห็นกันเบิดหมู่ล่ะ
อันผู้หนึ่งเขาก็ว่าหนึ่ง
เห็นกันเบิดหมู่
ครับครับ
ม้อยๆพะนะเขาก็เลยบอกว่า
มันเป็นบั้งไฟผี
อืมคือ
เออ
เอออีกผู้หนึ่ง
คือว่าบังบังไฟผี
เจ้าเจ้าต้องเว้ายามพ่อปู่เจ้าที่เจ้าทานเด้อเจ้าเป็น
ก็ว่าเป็นดาวตกแต่เดี๋ยวเจ้าก็สิว่าไป
อืม
เจ้าของนา เพิ่นก็เลยว่าเนาะเออเว้าเดี๋ยวเดี๋ยวข้อยเว้ายามพ่อเฒ่าเอ้ยว่าจั่งซี้ลูกหลานมาดำไร่ดำนารถเพรถเสียมารับบ่ได้อันอย่าตื่นอย่าท้วงเถาะ
มา มาที่นี่มาที่นี่คือคือจุดประสงค์นี่มื้อนี้เนาะที่ผมมาเนาะแม่เนาะ
อืม จ้ะ
สิมาทายหม่องเถียงที่ว่าเห็นสองเจ็ดสองเลขเลขเพิ่นให้โชคพร้อมเด้
อืม
มาที่นี่ผมก็คือไหนๆเพิ่นว่าเพิ่นเถียงนี่ที่บอกว่าหลงเมืองทิพย์เนาะ
จ้ะ
เดี๋ยวมื้อนี้จุดธูปเลยเลขธูป
จ้ะ
ขอเพิ่นเจ้าที่เจ้าฐานอยู่นี่
เอาจั่งซี้แม่เลาเป็นเจ้าของนา
แม่น
จัดเลย
ให้แม่เลาจุดเลขธูปแล้วก็ไหว้น้ำแดงรบกวนแม่
ห้วยก็ดีแล้วท่านนี่ เออ
จั่งใดมาฮอดแล้ว
แมน
ให้แม่จุดธูปบอกเพิ่นจักหน่อยแหน่
จ้ะให้ให้พ่อ
ครับ
เออให้พ่อ
นี่เป็น
ไอ้ไอ้พ่อก็ได้ให้พ่อ
ก็ได้พ่อเลาเว้าดี
พ่อเพิ่นเป็นเจ้าของ
แม่นอยู่
แมนพอแล้วเป็นเจ้าของ
ให้ให้พ่อให้พ่อเลาบอกกล่าว
แม่นอืม
ครับ
เพราะว่าแม่เลาเห็นคนแปดศอกยืนอยู่ท่วมเถียง
ยืน
อืม
นาหลังนี้เลย
ยืนสวมหลังนี้บ่แม่นหลังนี้ดอกหลังอยู่พู้นแต่ก่อนอยู่พู้นจ้ะ
อ๋อหลังอยู่พุ่น
นั่นแล้วก็จะพูด
แต่ก่อนอยู่กลางทุ่งนากลาง
อืม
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 ที่นาเลยแหมค่ะ
เพิ่นจะต้องอยู่บริเวณนี้ล่ะ
อืม
แม่นจ้ะ
เพราะโนนบักเพียก็อยู่ใกล้ๆนี่เป็นเส้นทางของเพิ่น
เพราะว่ายามพวกแม่มามาทำนาแม่ก็ต้องเลี้ยงเพิ่น
อืมครับ
เลี้ยงเหล้าไหไก่กุ้มเลี้ยงไข่เลี้ยงเป็นเหล้าขึ้นลงปงเลี้ยง
พูดง่ายๆว่าคือลูกปวงเลี้ยง
ครับโอ
อืม
ยามมาสาปูสา
้
บ่ธรรมดา
ปลาแม่ก็ต้องเผาปลาให้เพิ่นกินก่อนปลาสาวปลาบ่าว
อ
อื
ื
ม
ม
ตัวใดงามตัวเมียเมียตัวผัวก็ต้องเอามาเผาก่อนให้เพิ่นกินก่อนเอาเหล้าให้เพิ่นนำ
ครับ อืม
อืม
เพิ่นมักเหล้ายามพ่อเฒ่า
ครับ
ปลาสาวปลาเบา
จ้ะ
คือสิฮู้ว่าปลาสาวปลาเบา
เราก็เว้าเองความ
เอากับปลาคอเดี๋ยวไปเข็งไอ้ปลาสาว
ปลาข่อปลาเข็งก็ว่าไปตั่ว
อ่า แม่นครับ
ติ
ปลาข่อตัวใหญ่แล้วก็ตัวน้อยลงก็ปลาสาว
โอ้
ปลา
ปลาบ่าว
โอ
เข็งอันนี้ปลาสาว
อ
้
ปลาคอกับปลาเบ้าดิ
ืม
แต่โบร่ำโบราณเนาะ
ครับครับครับ
ไอ้คำต่างๆปลาสาวปลาบ่าว
อืม อืม
แทบจะบ่ได้ยินเลยเดะถ้าแม่บ่เว้านี่
ปลาสาวปลาเบาปลาคอกับปลาเข็งแม่นบ่
แม่นผมก็ได้ได้ยินเนาะ
กำลังได้ยินครั้งแรก
แม่น
ครับครับครับ
ในชีวิตตั้งแต่เกิดมานี่ครับท่านผู้ชมปลาสาวปลา
กับปลาคอกับปลาเข็งนี่แหละปลาเบ้าปลาสาว
อืมที่ว่าเพิ่นเอิ้นกันนี่ติ
บ่าว
มีอื่นกัน
อืมผมก็หัวกะฮู้นี่แหละครับ
คือต้องมาปิ้งเลี้ยงเพิ่นก่อน
จ้ะ
แม่น
มาปลงเพิ่นเว้าง่ายๆ
ให้เจ้าที่เจ้าทางกินก่อน
แม่นให้เพิ่นกินอิ่มหนำสำราญแล้วก็กว่าสิทำมาหากิน
แม่น
จ้ะ
ลงไร่ลงนา
แม่น
อืม
ต้องเลี้ยงก่อนเลี้ยงอยู่ไสก็ได้ว่าแต่อยู่ในอ่าวนี่แต่ส่วนมากแม่สิไปเลี้ยงอยู่หม้องโนนเพิ่นเลย
อืม
เวลาลงมาแต่ว่าคันเวลาลงเราต้องเลี้ยงอยู่จั่งไสก็ได้เพราะว่ามื้อนี้สิไถนาเด้อยามพ่อเฒ่าให้ตลอดปลอดภัยอย่ามีแนวของแนวคา
อืม
มีแต่แนวราบรื่นดีๆเด้อยามพ่อเฒ่าเอ้ยเราก็ต้องเว้าเว้าทุกทุก
ครับ อืม
มีเถียงหม้องใดที่แม่ว่ามีคนแปดศอกเอ่อแปดศอกยืนอยู่
คำ
แสดงว่าค่ำมานี่เพิ่นต้องมานอนนำเถียงจั่งซี้ล่ะ
แม่น
เพิ่นต้องมาเฝ้าไร่เฝ้านาให้เรา
จ้ะ
เหมือนเป็น เป็นจั่งใดล่ะ เป็นญาติพี่น้องเราแต่หลายร้อยปีมา
จ้ะจ้ะ
น้องเขย
ก่อนน่ะจนจนมาฮอดรุ่นลูกรุ่นหลาน
น้องเขยผมผู้ที่แรกนี่คนคนทางคนทางมัน
เห็นเฮ็ดเฮ็ดเขาคนเพิ่นก็เฮ็ด
ฮะ
คน
เฮ็ดฮอดคน
เฮ็ดจ้ะเฮ็ดเฮ็ดจ้ะ
คน
ถ้าจะเว้าบ่ม่วนเฮ็ดเจ้าเลย
โอ
ว้าย้
น้องเขยผมคนทางอั่น
อืม ควายกินหญ้าอยู่นี่ครับเจ้าปล่อยแซงลูกนี่ควายนี่ล้มทันที
โอ
อืมจะได้วา
ล้มนอนลงมากิน
้
งสั่นเห็น
หญ้าท้องไข่
เพิ่นว่าคันเว้าบ่ดีสิเป็นตัวติ
แม่น
ต้องเว้าดี
คันเว้าแม่น
โอ้ยอยู่กับปากติเพิ่นว่า
ต้องเป็นคนดีจิตใจดี
สิ่งศักดิ์สิทธิ์เพิ่นมักเว้าดี แม่น
แม่น
น้องเขยผมผู้ที่แรกนี่คนทาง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 อะ
อืม
ทางละเอียด
บ่
เอาสินักกวน
ทางอัน
ศรีสะเกษ
จัดการมาได้เฮา
ทางอุบล
เนาะ
แม่น
นี่
ทางอุบล
อ่า
จั่งซ้ำรถรบกวนพ่อจุดธูปบอกกล่าวเพิ่
จุดธูป
ไปเอา
นจักหน่อยแล้ว
บอกกล่าวเดี๋ยวเอา
ไป
ก็จุดเลขธูป
น้ำใจนะกินไม่
เตรียม
ขอเลย
เพิ่นพอดี
สัมภาระไม่เพิ่นไป
ไหว้น้ำดงน้ำแดง
แม่นครับ
เพิ่นมา
บอกกล่าวเพิ่นเลยถือโอกาส
เพิ่นมาเว้า
โอเคครับผม
ขอโชคลาภเลยมาฮอดหม้องแล้ว
อ่ะ
โอเค
แม่นครับ
อันนี้ให้แม่เว้าข่าวอยู่บ่นี่โอ้เว้าขอแม่
ครับ
นี่เด้อครับเด้อ
โอ้แม่ก็ซื้อเอาข้อยบ่เคยซื้อแต่พักเกิดมาเท่านี้
เออๆบ่เคยติดตาม
จัดได้เลยหมดเลยเยอะแล้วเจ้าจะขออีกกระจัดได้แล้ว
เพราะว่าไอ้ลุงลุงที่ว่าเราก่อนเราจะไปอยู่บ้านแล้วก็เสียชีวิตไปเรามาก่อไฟไฟยังยังแล้วก็คนที่มาเห็นเรายังตกใจเลยว่ามันบ่แม่นยามก่อฟงก่อไฟเป็นหยังค่อยมาก่ออยู่นี่
แล้วมาดังไฟ โอ้
โอ้มันมันหนาว
แม่นแม่น
อืมมันก็มีเรื่องแปลก
มันหนาว
ครับนะครับคุณแม่จะวางได้ครับผม
ๆนะครับ
แม่อ่อนจันทร์เชิงหอม
แม่อ่อนจันเชิงหอมนะครับผมนะ
เออแม่สาวว่าไปนำลูก
แม่สาวนะครับ พอดีครับผมเรามาเจอพอดีแล้วนะคนนะ
แม่น
มาเจอพอดีนะครับ ผมนะเออที่ได้หูประวัติหูที่มาที่ไปพร้อมนะครับ ที่เพิ่นเล่าให้ฟังว่า
มันจุดแบบใดล่ะฮะ
ทางสมัยโบราณเป็นทาง
มันตั้งไว้นี่เนาะ
ที่เป็นทางเที่ยวเพิ่นนะครับต้นนี้ก็เป็นต้นเดียวกันเพิ่นเบิดนะครับ
หรือบางลงสั่นเลยครับ
บังลม
ผมนะไปเดี๋ยวมาดูการทำพิธีครับผมฟังเรื่องเล่า
มันขนลุกว่าแม่เห็นคน
อ่ะเพิ่นอ่าเพิ่นเพิ่นสีเบิ้งให้เด้ออ่าท่านผู้ชม
อ่ะ
อืม
อ่า
อ่าท่านผู้ชม
ให้พ่อผู้เป็นเจ้าของหน้าเราเลือกเลย
จับเลขทูปเอง
เออเอาสาธุ
อ่ะ
อธิษฐานก่อนสาธุเด้อยามพ่อเฒ่าลูกหลานสิมา
เออเอาที่นี่
เอา
จุดธูปขอเลขขอเบอร์ยามพ่อเฒ่า
เรียกได้แล้ว
พ่อสมชายเชิง
เออ
ให้
หอมนะครับ ก็ได้จับเลขทูปมาแล้วนะครับ ผมนะอ่ะเดี๋ยวมาดูกันครับผม
นะครับ เดี๋ยวมาจุดขอโชคกันเลย
แมน
ชายเชิง
เนาะหนึ่งกรกฎาคมหกหก
แมน หกหกนี้นะครับผมนะ
แมนหกหกนี่
โอเคครับ
นะครับวันนี้มาถึงที่ถึงหม่องแล้ว
อ่า มันมันสุขๆลำไปด้วย
มันหมาสุกๆลำไปด้วยเด้อยามพ่อเฒ่า
เพิ่นมา
ปากตาอาบ้านลือให้ยามพ่อเฒ่าโด่งดังเด้อบัดทีนี้เพิ่นมาออก
หาเพิ่งที่พาอาศัย
ป
ข่าวั
งๆเลย
จักหน่อยเพิ่นก็สิมาสร้างหอสร้างโรงให้ตั่ว
สมัยตะกี้นอนนามันแล้ง
เออ
น้ำคว้างกับบ่มีเด้บ่มีคว้างคว้างบ่มีมีแต่สา
อืม
ก็ตั้งน้ำสาให้กล้วยกิน
ครับ
ให้งัวกิน มาที่นี่เออทำไมนั่นผมสิอยู่ว่างสิบห้าปี
สมัยนั้น
อาจจะไม่ได้ซื้อโทรศัพท์มาบ่
บ่ ประมาณอายุสิบห้าปี โอ้ยที่ไปว่าในพระเฮาจะค่อยเมียแต่ว่ายังบ่แยกซ้ำนี่ละเดี๋ยวเดี๋ยว
พ่อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเด้อพ่อ
วิญญาณมี
เดี๋ยว
หนึ่งสอง พ่อบอกกล่าวกันจักหน่อยนะพ่อ
เออ ยังมาเฒ่าเจ้าที่เจ้าฐาน
เออเนี่ยมาถ่ายเจ้าที่เจ้าทาน
ผู้ล่วงลับไปแล้วกับวิญญาณมีถูกกับพ้น
ผู้ที่อยู่นี่ละ
ทุกปีขึ้นไป
มาอยู่นี่ละ
เอออย่าแต่มาควงมากาย
อืมให้ตัวเนี้ยมีโชคกับลาภลูกหลาน
เดี๋ยวคอยเบิ่งเลขธูปนะครับนะ
ไปเกิดคนละโลก
เจ้าของหน้าเพิ่นจุด
มาทำข้าวให้โชคให้ลาภเด้อ
เออยังบ่เฒ่ากะอยู่สมรักษาอยู่คือเก่า
อืมครับ
ผู้นั้นไปผู้นี้มาก็เบิ่งดูแลเอา
รางวัลที่หนึ่งให้ลูกหลานถือ
ปังแท้ท่านผู้ชม
ลูกหลานสิมาสร้างหอสร้างห้องสร้างอยู่นี่
อืม
พ่อกับแม่เรา
ละสร้างอยู่หน้าเจ้าของ
เราเห็น ความสำคัญของจุดนี้นะครับ กับคนโบราณโบราณนะครับ
อืม
เราเป็นคนนับถือความศักดิ์สิทธิ์ เรื่องเก่าๆที่ว่านับเป็นคนรุ่นใหม่อาจจะหลงลืมไปแล้วครับหรือหรือคิดว่าถึงว่าจะมีเรื่องเล่าแปลกๆเกิดขึ้นนะครับ ใน ในโลกนี้นะครับซึ่งพ่อกับแม่เราก็ได้สัมผัสมาแล้ว
อืม
มีบั้งไฟผี
แม่น
นะครับ ช่วงเราเล่นน้ำอยู่ โอ้คน
เห็น เห็นเลย
เป็นเห็น
บั้งไฟผี
โอ้ยบ่อยากให้มาปล่อยแล้วทีเนาะ หมาที่ออกยังบ่แย่งนี่ได้ก็ได้อยู่พูดนี่นึง
อืม
พูดพูดดาบนี่ยังบ่แย่งมันมันสิเป็น
แล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่นเว้าข้าวเลย
ผู้สอน
แตก
อ๋อบ่เป็นหยังแม่
อืม
เออ
น้ำมือเลี้ยงแตกยาวๆอยู่ติ
มันมันมันสิเป็นผู้สอนเก่า พอฮอดหกโมง เขาทุ่มนึงเขากินข้าวแลงนึงมือเนาะ
ครับ
มันจะว่าตัดกันได้
โอ้เป็นตาย้านแต่ก่อนเนาะ
คือมาก่อน ก็บ่คืออย่างนี้คือว่ามันก็บ่เฮาเฮาเห็นตัวมันอยู่แต่ว่ามันก็ว่าเฮา อยู่ต่างภายต่างอยู่แหม
อ๋อตั้งไว้ตั้ง
ต่างอยู่ต่างหากิน
สามสี่หกวัน
เดี๋ยวเด้อครับท่านผู้ชม อดใจรออีกสักครู่ครับ เฮงๆรวยๆนะครับ มื้อนี้จุดกลางทุ่งกุลาร้องไห้เลยนะครับหม่องคนแปดศอกย่างเป็นเป็นทางที่เพิ่นสัญจรไปมาเลยแถวนี้
นะครับ
เฮากำลังมาขอโชคอยู่เส้นทางอารยธรรมแห่งโบราณ
อืม
ซึ่งแทบจะหาได้ยากนะ ถ้าแม่บ่ให้ข้อมูลเราจะบ่รู้เลย
ครับ
เพราะว่าความเจริญมากลบไปหมดแล้ว
อืม
นะครับ ชัดเจน
สามสี่หกบ่
เฮงๆรวยๆนะครับ สามสี่หก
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 หรือสามสี่เก้าครับผมท่านผู้ชมนะครับ
สามสี่หก
อ่าหกกับเก้าตัวเดียวกันนะครับ
หกกับเก้าตัวเดียวกันเนาะ
อืม
ผมนะ
นะครับ
ก็
ก็อยากจังเลยเหรอ
ดูไว้เป็นแนวทางนะครับ
โอ้โห
โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ก็ให้ท่านผู้ชมโชคดี
สามสี่หก
มันเกี่ยวใหญ่วะ
นะครับ เฮงๆรวยๆนะครับผมนะ
นะครับหนึ่งกรกฎาคมหกหกเนาะ
เกี่ยวแบบนี้บ่ให้เกี่ยวหญ้า
กับที่ ประวัติ
เกี่ยวแต่ทางโน้นบ่เอาขาคันแท้ออกให้บ่ให้เกี่ยวเลย
มาก็คือหลุง ลุง หลงเมืองทิพย์
แม่น
บอกเลย
อืมนะครับ
เดี๋ยวบอกอยู่เนาะ
หลังจากที่เพิ่นมาหาปลาเนาะ
บอกมันไหม
เพิ่นลงไปตั้งสองมื้อเนาะ
เกี่ยวแต่ขางออกให้
สามสี่หก
เนี่ย
มันบ่ให้เกี่ยวแต่ทางด้านโน้น
ครับ เดี๋ยวมันมัน
ไป
ไปไหน
โอเคนะหนูก่อนนะ
ครับ โอเคนะครับ สามสี่หก
อืม
นะครับขอให้โชคดีนะครับ
สามสี่หก
สามสี่
สำหรับตัวเลขโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ท่านผู้ชม
อืม
หรือรับฟังรับเบิ่งเท่านั้น
คุณนะครับ ผมตกเป็นพอทองแรครับผม
สำหรับตัวเลขให้เบิ่งเป็นแนวทาง
เออสังกะสีครับ
ความเชื่อส่วนบุคคลนะครับท่าน
เพราะสังกะสีตับหัวแล้วนะครับขอบคุณคุณพ่อสมชายด้วยนะครับผมเนาะ
ครับครับครับผมครับ
ครับคุณแม่สาวนะครับผมนะครับผมนะครับขอบคุณ
จ้าจ้าจ้า
ครับ
หลายๆนะครับที่ได้
ครับผมครับอย่าลืมของด้วยล่ะ
ให้ ครับผมอ่าเดี๋ยวจะได้เรื่องของความเรื่องนะก่อน นะครับผม
นะครับต้องขอขอบคุณพ่อหลายๆเด้อพ่อครับสวัสดีครับแม่
ครับขอบคุณครับ
ครับ
ครับ
ให้แม่ขอมาได้บ่นี่ขอ
โชคดีครับผม
สามสี่หก
ได้บ่นี่
เอาเลยแม่อยากได้จักจักนี่เอาไปจุดเอาเลยครับ
อ่า
สามสี่หก
จกเอาเลย
ก็ตามนั้นนะ
เป็นเลข
สาวคนจุดจ้ะ
ครับผมนะ
ครับครับ
ธูปเพิ่นให้นะครับ
เนี่ย
โอ้ยยังบ่เฒ่า
เด้อ
เอาไปกำหนึ่งรอด
อ่ะ
นะครับโอเคนะครับผมชอบนอนมันนี่
ออกต้องขอรับกัน
มาถึง
ได้ได้ที่ได้สองของสองเจ้านะครับผมนะ
จุดเดียว
วันนี้มาตามต่อนะครับผมมาตามต่อ นะครับของเมื่อวันที่ หนึ่งกรกฎาคมนี้สองพันห้าร้อยหกสิบหกนี้นะครับ
คนแปลก
เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ
โอ้ยไง
โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับท่านผู้ชมนะครับ
ก็ล่องไปสัญจรนะครับท่านผู้ชม
โอเคครับผมวันนี้ก็
นะครับตรงนี้ก็เป็นที่ว่าลุงเล่าหลง
ขอตัวลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวมาเจอกันคลิปหน้า อี พี หน้านะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม
หลงทาง ว่าแม่นหลงทางเรามา
นะครับเด้อให้แล้วละ
หลงเขามาในกระท่อม
จ้า
เจ้าของหน้าเพิ่นจุดธูปบังหันนี้ก็
จ้าจ้าจ้าให้แล้ว
อัน
สามสี่หกจำได้หรอ
คุณแม่ยังครับ
แม่สาวค่ะชื่อเด่นชื่อยี่หลีแม่อ่อนจันทร์เชิงหอม
แม่อ่อนจันทร์เชิงหอมนะครับเด้ออันนี้หน้าเพิ่นนะครับท่านผู้ชม นี่แหละกระท่อมที่ทายทำให้เบิ่งนั่นล่ะผู้เสียชีวิตเพิ่นมานอนอยู่นี่แล้วก็เพิ่นไปเสียชีวิตนะครับเนาะ มื้อนี้ช่องพ่อทองแหล่คนเดิมก็มาพ้อเจ้าของหน้าเพิ่นเพิ่นก็ให้เพิ่นขอโชคขอลาภไปท่านผู้ชม งวดประจำวันที่หนึ่งกรกฎาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกเท่านั้นให้หมู่เจ้าเบิ่งเป็นแนวทางสำหรับตัวเลขโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมหรือรับฟังรับเบิ่งเท่านั้นช่องพ่อทองแหล่คนเดิมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ นี่เพิ่นให้โชคให้ลาภไงหน้าเพิ่นก็หลายเจ้าของหน้า ถึงผัวเมียเพิ่นเนาะครับเนาะ เออหนุ่มสาวลูกใหญ่ๆลูกใหญ่กันเบิดแล้วครับเพิ่นว่าทำจะงานกันไหมเนาะครับเนาะอ่ะเออ
มันจะเกี่ยงมันอยู่
สิ เออให้เข้าปีนี้งามๆได้หลายนะครับเนาะ
จ้าจ้าจ้า
คุณแม่ยังก็ครับ
จ้าคุณแม่สาวค่ะคุณแม่อ่อนจันทร์เชิงหอมแม่สาว
คุณแม่อ่อนจันทร์สาวจันหอมนะครับเนาะอ่ะ
จ้า
ขอสวัสดีนะครับเด้อขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ
จ้าจ้า ค่ะค่ะ
อ่า ครับเด้อ นี่ล่ะเพิ่นเจ้าของหน้าเพิ่นแล้วก็เถียงนี่เพิ่นก็เฮ็ดเองนั่นล่ะอ่ะเอาตัวนี้ละพอต้องแลคนเดิมก็เอาซ้ำนี้นะครับเด้ออ่ะ เฮงๆรวยๆสวยๆงามๆทุกท่านสวัสดีครับ
มีทะเบียนรถป่ะนี่
เอานี่ครับ
ลืมทายทะเบียนรถตัวนี้
อันนี้ทะเบียนรถเพิ่นเด้อครับเด้อโอ้ตรงกับเลขธูปที่เพิ่นจุดเด้อครับเด้อทะเบียนรถอ่ะท่านผู้ชมเอาอะไรเกิดขึ้นได้นะครับเด้ออืม
เอาเลยเอาเลย
อะไรเกิดขึ้นได้ครับทะเบียนรถเจ้าของหน้าเพิ่นจุดธูปบังหันละเอาเบิ่งเอาผู้เจ้า
นี่ครับท่านผู้ชม